สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้นะคะ อ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การอ่านนะคะ ขออนุญาตฝากคลิปแค่สั้นๆเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังการงานการเงินประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ตอนนี้คลิปออกไปแล้วนะคะ สามารถไปฟังกันได้นะคะ แล้วก็อยากฝากคลิปซีรีส์ไตรมาสด้วยค่ะ เช่นกันใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็ไปฟังกันได้ ซีรีส์ไตรมาสนะคะ จะเป็นการอ่านเฉพาะเรื่องดีกับเรื่องร้ายในช่วงไตรมาส 3นะ ตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 ของปีแล้วนะคะ กรกฎาคมสิงหากันยา ก็ลองไปฟังกันฟังควบคู่กับในแต่ละเดือนเนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็น รายละเอียดแล้วก็ดีเทลต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นชัดขึ้นนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะ โอเคค่ะ ไพ่ตรงหน้านะ ก็ยังคงใช้ไพ่เลอนอมองอยู่นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังช่องนี้ คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะแจ็คพอตนะ มาเจอไพ่หน้าตาแปลกๆนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยคลิปอื่นๆก็จะใช้ทาโร่หรือว่ายิปซีเป็นหลักนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ในช่องเนี่ยเอาไพ่เลอนอมองมาอ่านความรักอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนละ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ไพ่ที่เปิดรอแล้วนะคะ ก็คือไพ่ของคนโสด เพราะฉะนั้นคนมีคู่นะคะ สามารถกด time stamp ใต้คลิปไปฟัง part ของตัวเองได้เลย แล้วก็ฟังเรื่องราวความรักกันจบแล้ว อย่าลืมอยู่ฟังสุขภาพด้วยนะ สุขภาพเนี่ยไม่ได้ยาวมากนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ ก็ลองไปฟังกันนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มจากการดูว่าไพ่แต่ละใบคือไพ่อะไรบ้างก่อนเนาะสำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ไพ่ที่ได้มาในเดือนนี้ก็จะมีไพ่ไรเดอร์นะคะ ไพ่ Bear ไพ่ Dog นะคะ ไพ่ Fish ไพ่ Boat นะคะ แล้วก็มี Coffin นะคะ แล้วก็มี Bouquet มี Man นะคะ มี Crown แล้วก็มีหอคอยนะ Tower นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า คนโสดความรักเป็นยังไงบ้างค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสเจอคนใหม่ๆแบบไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็การพูดคุยในช่วงแรกเนี่ย ในตอนแรกเนี่ยก็ดูแบบ มีความแบบตื่นเต้น มีความแบบ น่าสนใจนะคะ มีความเป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีฐานะนะ คือไพ่มันขึ้นเนาะ จริงๆก็ไม่ได้อยากให้โฟกัสเรื่อง อะไรนะ แต่ว่าโอเคเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะค่ะ หรือไม่ก็เขาดูเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตระดับหนึ่งเลย มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะอายุมากกว่าเรานะคะ แต่ว่าความ การความสัมพันธ์อ่ะมันจะพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็มองว่าการเริ่มต้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกตื่นเต้นนะสนอกสนใจเขาให้ความสนใจเขาเป็นพิเศษแต่มันก็จะไปในลักษณะของการเป็นเพื่อน นะเริ่มจากความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆค่อยๆพัฒนาความรู้สึกนะคะ ข้อเสียเนี่ยมองว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ยังไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ยังไม่ค่อยเปิดใจให้กับคนคนนี้ เท่าไหร่ นะสาเหตุก็เป็นเพราะว่ายังคง มีเรื่องในอดีตแล้วกันนะคะที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่พร้อมกับการจะเดินหน้าแต่ว่าเราก็ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ปิดตัวเองอ่ะคนคนนี้มันเขาก็เลยเข้ามาได้ในช่วงเดือนกรกฎานะคะแต่ว่าจะให้แบบพัฒนาเร็วๆหรือว่าแบบให้สถานะกันเลยเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลก็ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะคะยังมีความรู้สึก เป็นกังวลมีความรู้สึกสับสนด้วยก็ได้แล้วก็มีความรู้สึกกลัว นะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยเจอกับเรื่องราวไม่ดีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ก็ไม่ได้แย่นะมองว่ามันทำให้ ไม่เหงา <laughs> หลักๆเลยคือเดือนนี้มันทำให้เราไม่เหงานะคะ มีความเป็นไปได้ด้วยนะคะว่า คนคนนี้เนี่ย เขา ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นคนไกล เท่าที่พี่หมอเห็นนะมีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นคนไกลนะคะเป็นคนที่แบบ อยู่ไกลๆกันน่ะหลายๆคนก็สามารถเจอกันผ่าน พวกแบบออนไลน์หรือการเดินทางไปทำงานหรือบางคนเดินทางไปเที่ยวแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีเกณฑ์จากการเดินทางหรือว่ามีเกณฑ์จากการไปทำงานนะแล้วไปเจอกันมานะคะก็จะ เรียกได้ว่ามีระยะทางอีกหนึ่งเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคอะ อีกหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้มันพัฒนากันได้ช้าก็คือเรื่องระยะทางที่เห็นนะเรื่องระยะทาง เนี่ยแหละแล้วก็เรื่องความกลัวความกังวลยิ่งถ้าแบบ ลัคนาราศีตุลก่อนหน้าเนี่ยมีคู่อ่ะไม่ใช่ใช่สิถูกแล้ว <laughs> ก่อนที่เราจะมาเป็นโสดก็มีคู่เนาะเอ๊ะวันนี้เป็นอะไร มีคู่ที่เคยแบบ อยู่ไกลกันอะไรเงี้ยเคยเป็นรักระยะไกลเป็นรักทางไกลมาก่อนอะไรเงี้ยเราเลิกลากันไปด้วยเหตุผลนี้เนี่ยยิ่งเข้าเขาเลยค่ะพอเข้าเดือนเนี้ยแล้วมาเจอคนคนนี้คือเขาดูมั่นคงเขาดูแบบอยากพัฒนากับเราเขาดูดีทุกอย่างเลยนะแต่เป็นตัวเราที่มีความแบบกังวลมีความแบบไม่แน่ใจว่าเขาจะอะไรยังไง เราจะไปกันรอดไหมอะไรเงี้ยก็เลยใช้วิธีค่อยๆเป็นค่อยๆไปตุลก็ไม่ได้รีบร้อนนะคะตุลก็ใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะก็จะประมาณนี้ส่วน part คนโสดที่มีคนคุยนะก็ต้องบอกว่า ในช่วงเดือนนี้ก็จะมีความคล้ายๆกันนะคะ คือคนคุยเนี่ยเขาก็ยังค่อนข้างที่จะมีความแบบ stable กับคุณประมาณหนึ่ง ยังอยู่ยังคุยไม่หายไปไหนเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นกับ part คนโสดสนิท คือมีความเป็นไปได้ด้วยว่าคนคุยเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ไกลๆได้นะคะ ปัญหาของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็คือเรื่องของระยะทาง ไม่ว่าจะเป็นคนคุยที่คุยกันมาระยะหนึ่งแล้ว หรือแบบเขาเพิ่งเข้ามาในเดือนนี้ เรื่องนี้ยังไงมันก็ยังเป็นปัญหาสำหรับคุณอยู่ดีนะคะ ทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบไม่มั่นใจ เราแบบจะคุยกันรอดไหมเนี่ย อันนี้คือหลักๆเลย แล้วก็มันมีความแบบ ถามว่าอยากพัฒนาไหม หลายๆคนเนี่ยก็มีความอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเราพร้อมก็หมายความว่าเรื่องระยะทางเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแบบมันคิดเยอะอะเราต้องคิดเยอะทบทวนเยอะ มันก็เลยทำให้เดือนนี้ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการขยับความสัมพันธ์ แต่ในแง่ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าคนคุยของเราเนี่ยเขาแบบโอเคเลย เราแบบ ถ้าจะให้พัฒนาจริงๆอะ ก็น่าจะพัฒนาได้ตุลก็จะรู้สึกอย่างนั้นแหละเนาะ แต่ ถ้าถามว่าสามารถที่จะแบบตัดสินใจในเดือนนี้เลยว่าพัฒนากันไหมเนี่ย มันยังมีความแบบ ตอบตัวเองไม่ได้ มันยังมีความตอบตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งไอ้พลังงานเนี้ยมันสามารถเกิดอยู่ที่คนคุยได้ด้วยนะ เขาก็ชอบเราอยากพัฒนากับเรา แต่ว่าตัวเขาเองก็รู้สึกว่าระยะทางเป็นปัญหาไม่แน่ใจอะไรเงี้ย มันก็ไปเกิดที่เขาได้ คือเกิดได้ที่ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องระยะทางเนี่ยมีผลพอสมควร แต่ในแง่ของความรู้สึก ถ้าทุกคนอยากโฟกัสแค่ที่ว่าความรู้สึกระหว่างเรากับเขาเป็นยังไง ถ้ากรณีคนคุยนะ พี่หมอบอกเลยว่าค่อนข้างดีแบบดีมากๆนะคะ คือคุยแล้วมัน happy คุยแล้วมันมีความสุข ในเวลาที่เราคุยกันเนี่ย มันดูแบบสบายใจหลายๆคนน่ะ มีความรู้สึกเหมือนคนนี้เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนคุย ถ้าในอนาคตจะพัฒนามาเป็นคู่ครองอ่ะ เป็นเหมือนคู่ครองที่ เป็นได้ทุกแบบอ่ะ นึกออกไหม เป็นได้ทุกแบบให้เรา เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งพ่อ เป็นได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นทั้งแฟน ทุกคนจะรู้สึกแบบนี้กับคนคนนั้นนะคะ เพียงแต่ว่า มันมีในเรื่องของความแบบสับสน เรื่องของระยะทาง เรื่องของการที่จะไปลงเอยกัน แล้วแบบไม่รู้ว่าวันข้างหน้า <laughs> มันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเดือนนี้มันก็จะยังอยู่ใน part ของการคิด แล้วก็ keep คุยไปก่อนนะคะ keep คุยไม่ได้เขาก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆ และจะบอกว่าถ้าเป็นคนคุยอ่ะ หรือต่อให้เขาเพิ่งเข้ามาจีบเราก็ตามนะ เพิ่งเจอกันก็ตาม บรรยากาศในการที่แบบคุยกันอ่ะ เวลาแบบได้คุยกันอะไรเงี้ย ค่อนข้างดีนะคะ คือมีความสุขมากๆอ่ะ เวลาที่ได้คุยกับคนนี้นะ ก็ถือว่า ยังไงดีล่ะ <laughs> มันก็เป็นช่วงเดือนที่มีความสุขเดือนนึงเพียงแต่ สถานการณ์นะมันอาจจะยังทำให้เราไม่สามารถจะมีคอมมิตเมนต์กันได้ละกัน นะคะก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รีบร้อนนะเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดือนนี้จะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกแบบอยากได้คอมมิตเมนต์เนี่ยมันจะมีความสับสนเข้ามาแทรกตลอดค่ะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็จะยังตอบตัวเองไม่ได้เผลอๆบางคนนะพอคิดเยอะกลัวมากกังวลมากไพ่มันจบด้วยไพ่หอคอยนะคะ มันก็จะมีความแบบถอยออกมาอยู่คนเดียว <laughs> พอคิดเยอะอ่ะมันปวดหัวเนาะ มีความถอยออกมามีความห่างออกมาหรือแบบถ้าต่างคนต่างคุยเรื่องนี้แล้วมันแบบ มันเหมือนเป็นมันจากที่มันบรรยากาศดีๆอ่ะมันสามารถกลายเป็นเรื่องเครียดได้เลยคือมันไม่ใช่ว่าไม่อยากขยับกันนะมันอยากอ่ะแต่มันติดไอ้ประเด็นตรงเนี้ยเอ้ยแล้วเราจะแก้กันยังไงมันเหมือนถอยกลับไปคิดกันนะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำแค่ว่าให้เราแบบ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าค่ะแล้วก็เก็บเกี่ยวบรรยากาศเวลาที่เราคุยกันนะเก็บเกี่ยวโมเมนต์ดีๆในช่วงเดือนนี้เอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพอมันถึงเวลาที่คนทั้งคู่พร้อมจริงๆโดยที่มันไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขอะไรอ่ะค่อนข้างมั่นใจว่าคู่นี้มันลงเอยกันง่ายมากค่ะเพียงแต่มันจะยังไม่ใช่ในเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็คือ part คนโสดชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ฟังจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดหนีนะกด time stamp ใต้คลิปไปฟังสุขภาพก่อนได้นะคะเดี๋ยวพี่หมอขออนุญาตไปเปิดไพ่ให้คนมีคู่ก่อนค่ะ เอาละค่ะมาต่อกันที่คนมีคู่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะในช่วงเดือนกรกฎาไพ่เห็นอะไรบ้างนะก่อนอื่นดูหน้าไพ่ก่อนนะคะไพ่ที่หยิบได้เนี่ยก็จะมีจดหมายนะคะ พระอาทิตย์งูจิ้งจอกหอคอยบ้านเคียวพระจันทร์เด็กแส้บางทีพี่หมอก็พูดเป็นไทยบางทีพี่หมอก็พูดเป็นอิงนะ <laughs> ไม่ว่ากันนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คนมีคู่นะชาวตุลในช่วงเดือนกรกฎา เป็นยังไง ก่อนอื่นเลยมองว่าเดือนนี้ คนมีคู่เนี่ยจะมีการพูดคุย บางอย่างนะคะที่ ค่อนข้างซีเรียสนะ <laughs> ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะค่อนข้างซีเรียสค่อนข้างจริงจัง นะ ก็ได้หลายเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกถ้าบางคู่เป็นแบบคู่แต่งงานอย่างเงี้ยเรายังไม่มีลูกหรือต่อให้มีแล้วก็ตามนะ รู้สึกว่ามีเรื่องของลูกเรื่องของบ้าน เรื่องของที่อยู่อาศัยนะอันนี้คือเรื่องใหญ่ๆที่มันข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้วก็เป็นเรื่องที่เราสองคนเนี่ยคุณสองคนเนี่ยจะต้องคุยกันต้องปรึกษากันแล้วก็ต้องหาทางออกร่วมกันก็ได้คือรู้สึกว่าเรื่องที่คุยมันเป็นเรื่องที่ เริ่มมาจากประเด็นที่มีปัญหาแล้วหยิบเอาปัญหาของเรื่องนั้นมาคุยกันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมก็ได้นะคะพฤติกรรมบางอย่าง นะพฤติกรรมบางอย่างที่ มันทำซ้ำๆเกิดขึ้นซ้ำๆแล้วแบบ มันค่อยๆทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีอ่ะนึกออกปะเช่นแบบบางคู่เนี่ยอยู่กันมานานเริ่มละเลยกันเริ่มไม่มีเวลาให้กันอะไรเงี้ยคือในไพ่เนี่ยเดือนนี้ไม่ได้บอกว่า เราจะเจอแบบนั้นหมายถึงว่าเราจะเจอแฟนไม่มีเวลาให้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่พี่หมอยกตัวอย่างพฤติกรรมให้เฉยๆนะคะพฤติกรรมอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือปัญหาของการ อยู่ด้วยกันเนี่ยคือปัญหาของความสัมพันธ์แล้วมันก็เกิดขึ้นบ่อยมากแก้ไม่เคยได้เลยอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีการหยิบเอาเรื่องพวกนี้มาคุยกันนะหยิบเอาเรื่องพวกนี้มาคุยกันเพื่อที่จะ เขาเรียกว่ายังไงอะ หาทางแก้ร่วมกัน จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่า ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคือเดี๋ยวจะอ่านต่อเนี่ยทุกคนจะเครียดค่ะต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่แล้ว ในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมองว่ามันเป็นช่วงเดือนที่มีทั้งบรรยากาศที่อบอุ่น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีบรรยากาศอย่างเงี้ยที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้มีบรรยากาศของการถกเถียง มีบรรยากาศของการหยิบเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมาคุยกันแล้วมันก็เกิดความแบบ เครียดหรือแม้กระทั่ง ระแวงได้ด้วยนะคะ ปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยมันดูมีความระแวงอยู่ในปัญหาด้วยนะรู้สึกเหมือนอีกคนนึงเนี่ยเขามีเรื่องปกปิดเราอีกคนนึงเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้ใจอีกคนนึงเนี่ยไม่รู้ว่าคุยกันไปแล้วเนี่ยเขาทำได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันดูมีความแบบไม่ไว้ใจในอีกคนนึงอะนะคะหลังจากที่คุยกันไปนะหลังจากที่เราคุยเรื่องซีเรียสกันไปอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เดือนนี้จากที่ มันมีทั้งช่วงที่บรรยากาศดีๆใช่ปะ กับช่วงที่เป็นแบบนี้จะบอกว่าพอมันเกิดสถานการณ์ที่มันแบบทำให้บรรยากาศ ของความสัมพันธ์มันแย่อะ มันกลายเป็นเราอะแทบจะไม่เห็นความดีงามของบรรยากาศดีๆเลยนะเราแทบจะลืมแบบโมเมนต์ที่มันดีๆไปเลยเพราะว่าเรามัวแต่มาโฟกัสปัญหา นะคะในเดือนนี้หลายๆคู่เลยอะถ้าถามว่ามันมีปัญหา อะไรได้บ้างเจาะจงลงให้หน่อยได้ไหมคือหลักๆอะเรื่องบ้านเรื่องลูกเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอนาคตเรื่องพฤติกรรม แต่ว่าแต่ละคู่ก็ต้องไปคิดแยกกันไปแหละว่าพฤติกรรมจริงบ้านเรามีปัญหานี้จริงมีพฤติกรรมแบบนี้จริง อย่างเงี้ย ก็ไปแก้ให้ถูกจุด นะคะก็ไปคุยกัน เอ้ยบ้านเรามีปัญหาจริงนะเนี่ยเรากำลังคุยปรึกษากันเรื่องที่จะ ย้ายบ้านไปเป็นเรื่องใหญ่แล้วเราตกลงกันไม่ได้สักทีแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าคู่เราอ่ะจะเอายังไงคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยเห็นปะ มันจะมีเวอร์ชั่นนี้นะคะทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือมันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพยายามอยู่คนเดียว นะ จะเป็นคุณก็ได้เป็นคู่คุณก็ได้ต้องสังเกตให้ดีนะคะถ้าเป็นเราเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายเพราะเราจะรู้ว่าที่พูดเนี่ยฉันเองแต่ถ้าเป็นเขาเนี่ยคุณอาจจะแบบเฮ้ยหรอก่อนเลยเพราะว่าเราแบบไม่เคยสังเกตว่าเขาคิดอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่มีความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวอะ ถ้าชาวลัคนาราศีตุลไม่ใช่นะ แนะนำว่าให้ลองหันไปสังเกตคู่ของตัวเองก่อน เฮ้ยช่วงนี้เขาพูดน้อยลงไหมพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขามีอะไรที่ทำให้เราแบบ พอเราเห็นแล้วเฮ้ยจริงนะ เขามีอะไรในใจแน่เลยอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะกลับมา พูดคุยกันแต่ขออย่างเดียวเลยถ้ามองกันตามไพ่ก็คือ ให้มีความไว้ใจเป็นที่ตั้งก่อนนะคะเวลาที่คุยกันเนี่ยหนึ่งมันต้องมีความไว้ใจก่อนสิ่งที่เราจะฟังจากเขาต่อไปนี้เขาพูดอะไรมาเนี่ยเราต้องเชื่อใจเขา สอง ต้องไม่ใช้อารมณ์นะคะพยายามพูดด้วยคำพูดดีๆบรรยากาศดีๆอย่าทำให้แบบ จากที่ไม่มีก็เป็นมีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เห็นหลายคู่มีปัญหาเรื่องหึงหวงด้วยนะ เพราะมีความรู้สึกว่าแฟนเราอ่ะเขาแยกตัวออกไปเขาทำท่าทีห่างเหินเขาไม่แบบดูแลเอาใจใส่เราเหมือนเดิม จริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดอยู่ในหัว หรือต่อให้เขามีเนี่ยเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเลยว่ามันยังสามารถ ทำให้เขากลับมาได้ถ้าเราไม่ไปแบบ ถ้าเราไม่ไปเขาเรียกว่าไงกระตุ้น เราคุยดีๆเราลองคิดง่ายๆนะคะเราเป็นคนที่ อยากให้เขาอยู่ด้วยอ่ะพฤติกรรมมันควรเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่อยากมานั่งแบบพูดอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าแต่ละคนน่ะ ก็จะมีวิธีในการรับมือเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์แตกต่างกันไปเนาะแต่อันเนี้ยคิดแบบง่ายๆอะค่ะเวลาเราอะเจอปัญหาเราก็อยากจะฟังคำพูดดีๆนึกออกไหมเราก็อยากจะให้เขาไว้ใจเรา สมมติว่าเราเจอแฟนที่ขี้หึงมากๆแบบไม่มีเหตุผลเลย เราแค่แบบเครียดเรื่องงานอย่างเงี้ยเนาะเราแค่เครียดเรื่องงานเราแค่ มีเรื่องในหัวให้คิดเยอะช่วงนี้เราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ดูแลเขาไม่ค่อยได้เอาใจใส่เขาปรากฏว่าเขาเข้าใจไปว่าเราน่ะมีคนอื่น แล้วเขาก็มาแบบเธอมีคนอื่นใช่ไหมมันยิ่งทำให้เราเครียดใช่ไหมคะ คล้ายๆกันถ้าตุลน่ะกำลังเป็นคนที่ห่างเหินจากเขาอยู่อ่ะ คุณก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องหันกลับไปคุยกันดีๆ ค่อยๆพูดค่อยๆบอกเขาไปหรือถ้าเขาเป็นฝ่ายห่างเหินเราเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยว่าเขากำลังมีปัญหาในหัวเราอย่าเพิ่งไปคิดว่าปัญหานั้นคืออะไร ในไพ่เนี่ยเอาจริงๆมันก็ขึ้นไพ่ที่บ่งบอกว่า มันมีความแบบทรยศหักหลังอันนี้ก็พูดตรงๆนะตามหน้าไพ่แต่มันก็มีไพ่ดีๆค่ะไพ่ที่พูดถึงความมั่นคง ไพ่ที่พูดถึงความรักไพ่ที่พูดถึงการอยากเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมองว่า มันยังสามารถที่จะ ยุติปัญหาถ้ากรณีคู่ไหนเป็นปัญหาแบบเรื่องแบบการทรยศหักหลังขึ้นมาจริงๆอะนะ มันยังแบบสามารถพูดคุยกันได้ค่ะแล้วก็ทำให้บรรยากาศในเดือนนี้มันกลับมาดีได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาดีได้มันยังมีไพ่ที่พูดถึงอย่างนั้นอยู่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ไพ่เขาให้มา มันไปในทิศทางที่ มีโอกาสสูงมากว่า เราจะทะเลาะกันเราจะมีปากเสียงกันเราจะไม่เข้าใจกันได้ง่ายใช้คำว่าได้ง่ายนะคะอารมณ์เนี่ยมันจะพาให้เกิดสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นปัญหาที่มีเนี่ยมันเข้ามากระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความยากของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ ก็คือการพยายาม ใจเย็นถ้าคนไหนใจร้อนเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นความยากทันทีนะต้องใจเย็นต้องมีสติแล้วก็เรื่องคำพูดนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอย่าพูดอะไรแบบไม่คิดอย่าพูดแบบประชดประชันอย่าพูดอะไรที่มันแบบทำร้ายความรู้สึกกันนะ สำหรับคนที่เข้ามานั่งฟังบางคนก็จะรู้สึกโอเคฉันตั้งเป้าไว้ว่าฉันจะไม่พูดแต่ถ้าเกิดว่าคู่ของคุณเป็นฝ่ายพูดอันนี้ก็บอกว่าคุณก็ต้องมีความแบบใจเย็นอ่ะก็ต้องใจเย็นต้องเอาน้ำเย็นเข้าสู้ เนาะต้องใจเย็นๆมันถึงจะสู้คนแบบนี้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้แต่ในแง่ของอ่ะพอพูดเรื่องประเด็นแบบการทรยศการหักหลังหลายคนก็ไปไกลแล้ว ตอนนี้ไปไกลมากหุย มีคนใหม่หรอแอบนอกใจหรอจะบอกว่าไอ้ประเด็นเรื่องการทรยศหักหลังมันไม่ได้มีแค่เรื่องนั้นนะทุกคนมันมีไปก็ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะมีความลับกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พอเรามารู้เราก็นั่งแบบเธอปิดทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันได้หมดนะอันเนี้ยไม่อยากให้โฟกัสว่าปัญหานั้นคืออะไรนะคะ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าให้พูดกันตรงๆคือในไพ่เนี่ยมันขึ้นไพ่ที่พูดถึงการโกหก การปิดบังการทรยศการหักหลังมา แต่มันก็ไม่ได้พูดถึงคนอื่นเลย <laughs> ที่เห็นนะมันยังไม่เห็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากอ่านแบบนั้นค่ะแต่อ่านไปตามความหมายเฉยๆว่ามันมีเกณฑ์นี้เกิดขึ้นจริงๆมันอาจจะเป็นประเด็นเล็กๆอะอย่างพี่หมอเคยเจอนะแบบเขาสัญญากับเราว่าอ่ะก็คือ แฟนพี่หมอเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูดบุหรี่สูบบุหรี่เนาะ เขาติดอะค่ะก็อยากให้เลิกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ตกลงคุยกันว่าจะเลิกแต่ไปแอบสูบเราก็มาจับได้เนี่ยเรื่องอย่างนี้ก็ได้ เป็นเรื่องอย่างนี้ก็ได้มันก็คือการโกหกแล้วปิดบังไม่อยากบอกเพราะว่ากลัวว่ามันจะเป็นปัญหาหรือเราคิดตลกกว่านั้นทุกคนมันจะได้ไม่เครียดนะเห็นกันบ่อยมากเลยซุกเงินซ่อนเงินแอบนู่นแอบนี่หรือแอบไปซื้อของอะไรที่แบบ ถ้ารู้อ่ะเขากลัวว่าเราจะบ่นหรือเราถ้าคุณเป็นฝ่ายปิดบังก็ยังได้นะกลัวเขาบ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงมันคุยกันได้ เห็นไหม มันคุยกันได้เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่า มันมีประเด็นพวกนี้เกิดขึ้นนะคะมีแบบเรื่องที่แบบหยิบมาคุยกันพฤติกรรมที่แบบเฮ้ยเคยคุยกันแล้วนะเรื่องเนี้ยเธอทำอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆคุยอย่าใช้อารมณ์มันจะทำให้บรรยากาศดีเนี่ยคงอยู่ได้นานๆแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์ปุ๊บบอกเลยบรรยากาศในเดือนนี้เสียทันทีทั้งเดือนเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบเครียดไปกับเรื่องนี้เลยนะอันนี้พูดกันไปตามหน้าไพ่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากฝากเอาไว้แค่ว่า เดือนนี้มันเป็นเดือนที่มีความแบบ หวั่นไหวได้ง่ายกับคำพูดของเขาหรือว่า เวลาทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยมันไปได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นต้องประคองอารมณ์ตัวเองเอาไว้แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปไม่ยากนะคะอันนี้ก็เป็นไพ่คนมีคู่ของชาวลัคนาราศีตุลค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสุขภาพกันต่อนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม ต้องบอกว่าเดือนนี้เน้นไปที่เรื่องของการพักผ่อนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ อยู่ในสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานในเรื่องของ ความสัมพันธ์ก็ได้นะอย่างคนมีคู่นะ <laughs> ที่เราเพิ่งฟังกันไปนะคะมันมีความเครียดค่อนข้างเยอะค่ะมันมีความเครียดสะสมอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะก็จะทำให้ ร่างกายมันพักผ่อนได้ไม่ค่อยเพียงพอนะปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจภูมิแพ้อาการปวดเมื่อยจากการใช้ร่างกายหนักๆใครทำงานหนักเนี่ยก็จะปวดเมื่อย ออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยมาหมดนะคะ จะบอกว่าข้างนอกอ่ะคุณจะรู้สึกว่าภายนอกหรือคนมองเข้ามาเขาจะรู้สึกว่าคุณปกติดีนะแต่จริงๆแล้วข้างในคือไม่ค่อย work เลย <laughs> ไม่ค่อย work เลยหลักๆอ่ะเรื่องความเครียดเนี่ยไม่ work เลยเขาเหมือนคนข้างนอกอ่ะดูไม่ออกว่าจริงๆอ่ะคุณอ่ะเครียดแม้กระทั่งบางทีตัวคุณเองก็ยังสับสนเลยว่าฉันเครียดหรือเปล่า <laughs> นะก็ ถ้าเป็นเรื่องความเครียดมันพูดยากเนาะต้องบอกว่ามันสุดท้ายแล้วเราต้องพยายามค่ะเราต้องพยายามพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นให้ไวให้เร็ว มันจะช่วยให้ ร่างกายมัน ไม่ ล้ามากสมองไม่ล้ามากอะไรเงี้ยนะคะนอกเหนือจากเรื่องความเครียดแล้วก็เรื่องที่มันไปกระทบกับการพักผ่อนหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอก็ตามเนี่ยนะ มันก็จะมีอีกเรื่องนึงที่อยากให้ระวังก็เป็นเรื่องจากอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ใจลอย ใจลอยเดินเตะนู่นเตะนี่ถ้าเกิดขับรถอยู่ใจลอยก็ตามนั้นเลยนะแต่ว่ามันจะไม่ใช่อุบัติเหตุใหญ่อะก็แบบไปเฉี่ยวเขาหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป๋ออกข้างทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปแบบนิดนึงเนาะก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของความใจลอยเรื่องของความแบบ ทำอะไรเร็วเกินไปความประมาทนั่นแหละนะก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ โดยรวมเนี่ยถือว่าสุขภาพเนี่ยมันยังไม่ได้ย่ำแย่แต่มันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ สภาวะที่เข้ามากระทบแล้วกันเนาะอย่างเรื่องของความเครียดหรือการจัดการการดูแลตัวเองที่ไม่ดีพอนอนไม่พอพักผ่อนไม่พออันเนี้ยสำคัญมากๆนะ อยากจะให้ปรับพฤติกรรมนะคะพยายามพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสมองโล่งๆชิลๆปล่อยใจปล่อยจอยไม่เครียดมากอย่างเงี้ยก็พอจะช่วยได้นะคะอันนี้ก็คือความรักกับสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะอย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่ได้ฟังการงานการเงินนะลองไปฟังกันรวมถึงซีรีส์ไตรมาสด้วยมันดีเชื่อเถอะมันช่วยได้นะคะแล้วก็ ขอบคุณแล้วกันค่ะปิดท้ายด้วยการขอบคุณเช่นเดิมนะคะขอบคุณชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์ใดๆนะคะเอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ